สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Creative Culture นะคะ ดิฉัน ดรสิรินาถแพทยงกุลค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายนะคะ วัดร่องขุ่นนี่เป็นที่ที่อาจจะหลายคนเคยมาเที่ยวแล้ว แต่ว่าถ้าได้สอบถามจากนักท่องเที่ยวนะคะ ก็บอกว่าที่เนี่ยมีสิ่งสร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลยอยากจะมา พามาเที่ยวแล้วก็มามาดูว่าคำว่าวัฒนธรรม กับการทำเป็นเหมือนกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั้นเป็นยังไงนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีว่าอาจารย์เฉลิมชัยได้ผูกสองเรื่องนี้ไว้ได้ยังไงนะคะ เราก็เริ่มจาก เอ่อเอ่อตรงที่เราเลือกมายืนตรงนี้นะคะ ก็คือว่าจะเป็นใบโพธิ์ซึ่งเข้าใจว่าจะเป็นการสะสมมาแล้วประมาณหนึ่งเยอะมากเลยค่ะใบโพธิ์ที่เวลาเรามาทำบุญขอพร เราก็จะให้คนเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็พรที่ขอไว้ แล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้ทิ้งไว้เฉยๆนะคะ อาจารย์ก็ให้มีการนำมาแขวนแล้วก็มาเรียงเอาไว้ จะเห็นว่าเยอะมากเป็นแถวๆนะคะ ตัววัสดุก็เป็นเหมือนกับโลหะเงาๆนะคะ แล้วก็มาห้อยคล้ายโมบาย แล้วพอมันอยู่กันเยอะๆแน่นๆก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีของใหม่ๆที่เป็นฉัตรอยู่อีกทางด้านขวามือของดิฉันนะคะ เดี๋ยวลองไปชมกันดูค่ะ จะมาสอบถามเรื่องใบโพธิ์ค่ะ เขามีความเชื่อยังไงเหรอคะเขาถึงมา
อ๋อ เป็นการทำบุญน่ะค่ะ
ไม่ใช่เป็นการทำบุญ
ค่ะ
ทำบุญเสร็จแล้วก็
เขียนชื่อเสร็จแล้วก็แขวนไว้ตรงนี้อะค่ะ
แล้วทำยังไงเอ่ย เขียนชื่อ
ค่ะ
เหมือนเป็นความเชื่อเกี่ยวกับใบโพธิ์นี่คืออะไรอะคะ
เอ่อ <chuckles> ก็เหมือนกับเรามาเที่ยวอะค่ะ แล้วก็จะมีชื่อเราติดอยู่ตามวัดเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ มันจะเป็นเหมือนร่มโพธิ์ร่มไทรอะค่ะ
อ๋อก็เขียนชื่อเขียนวันเดือนปีเกิดไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วขอพรในนั้นได้เลยไหม
ได้ค่ะ
อ๋อโอเคก็ใบโพธิ์ก็ราคาเพียงสามสิบบาทเท่านั้นนะคะก็เงินนี้ก็ไว้บำรุงวัดใช่ไหมคะก็ไม่แพงเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ อันนี้ก็ขอเรื่องโชคนะคะแล้วก็ ขอพรให้ตัวเองมีความสุขอะไรพวกนี้นะคะ แต่ละคนก็ เพียบเลยนะคะ มาขอพรที่นี่ แล้วก็กลายเป็นของประดับไปในตัวด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เดินชม บรรยากาศของวัดร่องขุ่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะก็วันนี้ที่พามาจริงๆก็อยากจะอธิบายกันเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะแม้ว่าจะเป็นนโยบายของทางภาครัฐตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาพอสมควรแล้วก็ตามแต่ว่า พอดีอยู่ในช่วงที่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันค่อนข้างซบเซานะคะ แต่ว่าเรื่องเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่มาจากรากของวัฒนธรรมนะคะ เพราะว่าอะไรที่เริ่มจากวัฒนธรรมการเป็นตัวตนของชาติของเราเนี่ยจะทำให้ยั่งยืนแล้วมันทำให้ต่อยอดธุรกิจนะคะ วัดร่องขุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ที่ดีในในเรื่องของทางวัฒนธรรมนะคะ พูดถึงศาสนาด้วย ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจารย์เฉลิมชัยได้เรียกว่าอุทิศ ผลงานแล้วก็ชื่อเสียงไว้ให้กับประเทศชาติไม่ใช่เฉพาะตัวท่านนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจ ไม่ใช่แต่คนไทยจะมาท่องเที่ยวนะคะ ตัวจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาจารย์ก็ได้สิ่งนี้ตอบแทนนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของชาวต่างชาติ ก็จะมีเรื่องของรายได้แล้วก็การพูดต่อๆกันนะคะของที่นี่ ที่นี่เนี่ยได้รวมถึงสถาปัตย์พุทธศิลป์งานศิลปะที่อาจารย์เฉลิมชัยได้สร้างสรรค์ไว้เยอะแยะนะคะ แล้วก็ที่ส่วนตัวเนี่ยชื่นชมเป็นพิเศษก็คือว่าหลายคนอาจจะอยากได้ภาพของศิลปินที่มีชื่อเสียง แต่ว่าไม่สามารถจะมีกำลังทรัพย์มากพอ เพราะว่า งานของอาจารย์เนี่ย เป็นหลักแสนหลักล้านใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่อาจารย์ก็ได้นำไป พิมพ์แล้วก็จำหน่ายในราคาที่เราเป็นสามารถเป็นเจ้าของได้ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็มีของที่ระลึกเยอะแยะเลยค่ะ ที่เราสามารถที่จะซื้อกลับไปเป็นที่ระลึกได้นะคะ ก็จะมีคุณค่าทางจิตใจด้วย ฉะนั้นเรื่องของงานศิลปะเนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นว่าที่อาจารย์ทำเนี่ยไม่ใช่เป็นนามธรรมหรือความรู้สึกเท่านั้นนะคะ เป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็ทำให้ทุกคนที่มาเนี่ยรู้สึกชื่นชมและประทับใจไปในเวลาเดียวกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ตะวันจะใกล้ลาฟ้าแล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายคนแนะนำมาว่าถ้าเกิดอยากจะมาถ่ายรูปแล้วสบายๆเวลานี้เป็นเวลาที่สวยงามนะคะ เพราะว่าโบสถ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระจก ประดับนะคะ พอเวลาแสงพระอาทิตย์กระทบเนี่ยก็จะเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะสองวันสำหรับวันนี้ก็ได้พามาชมแล้วก็พูดถึงสิ่งที่อาจารย์สร้างสรรค์เอาไว้ฝากไว้เป็นที่ระลึกและเป็นมรดกของคนไทยนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจียงไฮ้ถิ่นนี้ช่างมีมนต์จริง บ่ว่าชายหรือหญิง พักพิงแล้วต้องหู